ผมชื่อแหลม นี่บักเพชร กับบักแมน เราสามคนเป็นหมู่ฮักกันแต่โดนแล้ว
โอ้ยฮ้อนเว้ยฮ้อนเว้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
นั่ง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 
กักมันฮ้อนจังซี่วะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนมีบุหรี่จักโตวะ
ป๊าดจิมีได้จังไหนตัวหนึงอะ พี่สองตัวพุ่นแล้ว
เฮ้ยแจ๋ว มีไฟแช็กด้วยวะ
บ่มี
โอ้ดูบุหรี่จังได๋บ่มีไฟแช็กไหมเฮ้ย นี่
แก้ว
อ่ะไฟแช็ก
บ่กูเซาแล้ว แม่กูจ่มหลาย อีกอย่างหนึ่งกลิ่นมันติดเชื้อ เดี๋ยวครูสิจับได้
กูก็ว่าสิเซาคือกันล่ะวะ
แม่นมาเลยเพี้ยน
แม่นอยู่แต่มีคนดีมากกว่านี้วะ สิลองบ่
บ่บ่บ่เอาโลด
ท้าบ่ล่ะ
บ่บ่บ่
เฮ้ย ของที่ข้อยสั่งมามาถึงแล้วเด้ เบิ่งบ่
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งเข้าไป
อิหยังวะเพื่อนเปิดเบิ่งติ
โอ้ของที่ข้อยสั่งมาเนาะจ้ะ
เบิ่งเบิ่ง
นี่บุหรี่ไฟฟ้า
เฮ้อของเทียมมันสิคือของแท้ได้จังไดบ่บ่บ่กูดูดคือเก่าดีกว่ากูย้านแตกใส่ปากกู
โอ้มีแต่คนปึกๆเท่านั้นละที่ดูดแล้วแตกใส่ปาก ไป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 ที่เก่าเวลาเดิม ไปบ่
ไป
ไปไปไป
บอกปล่อยปล่อย แล้วคนใหม่ครับแล้วก็
เฮ้ยเฮ็ดหยังกัน
ดูครับ
ว้าย
ไปไปห้องปกครองเดี๋ยวนี้ ไป ตามมา
โดนอีกแล้ว
แหลมเพชรแม่น ฟังครู บุหรี่มันบ่ดี มันบ่ดีทั้งสอง ทั้งบุหรี่ไฟฟ้าและก็บุหรี่มวน มันมีสารนิโคตินเฮ็ดให้เฮาเป็นโรคมะเร็ง อีกอย่างมันเฮ็ดให้เฮาแก่เร็ว ต่อไปนี้รับปากกับครูได้บ่ว่าสิเลิก
ได้ครับ
เออเลิกจริงๆนะ
ครับ
เออ
เป็นจั่งใดล่ะครับพี่น้อง ผลของการบ่เชื่อฟังครู บักแมนมันบ่สูบบุหรี่มันก็หล่อคือเก่า ส่วนผมกับบักเพชรก็เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง
เป่าอย่างเดียวนะแหลมนะ เออเอา